สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะฮะ เย่ วันนี้จะเป็น Van Zero นั่นเองนะฮะ Van Zero การเปิดตู้เมกาโคโลนีนะฮะ อ่าตู้เมกาโคโลนีเนี่ยมันเป็นตู้ machining นะเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะอยากเล่นค่อนข้างอยากเล่นกับสายนี้ เพราะว่า มันเป็นสายแรกๆของ machining ที่คุณพ่อได้เล่นในภาค G นะเพราะว่า ตอนนั้นของไทยเขามีพวกกล่องรีอะไรพวกนี้มาก็เลยได้ได้ลองเล่น machining ดูก็ เป็น deck ที่เล่นสนุกนะเพราะมัน stun stun แล้วก็ stun รัวๆเลยนะฮะ หรือที่จริงๆมันต้องเรียกว่า paralyze จับแช่ห้ามลุกห้ามอะไรพวกนี้ และมาใน Van Zero เนี่ยมัน ได้ได้ buff ตรงที่ไอ้พวกที่ถูก paralyze อ่ะ แวนมันจะมีตัวตีทะลุเซฟเพราะฉะนั้นแวนมันสามารถตีเข้าเข้าช่องกลางเลยโดยที่ไม่ต้องสนตัวที่เซฟข้างๆแต่ว่า โดน paralyze นะฮะ แล้วก็เช่นเคยนะว่าไอ้ตู้พวกนี้เนี่ยมัน ช่วงหลังๆเนี่ยมันเหมือนกับมันให้พวกนี้มาน้อยมากเลย เปิดคุณพ่อเปิดได้แค่สี่สิบแปดครั้งเองอะ จริงๆมันน่าจะเปิดได้มากกว่านี้นะสมัยก่อนคุณพ่อ บ่นทุกที่แหละว่าได้ประมาณห้าสิบกว่าครั้งทุกครั้งคราวนี้มาหลังๆมาได้ประมาณเนี้ยสี่สิบ สี่สิบตลอดเลย พอพ่อเปิดครั้งละห้านะครั้งโลแรกขอแปดก่อนที่เหลือโลละห้าพอมันจะได้ไม่นานมาก แล้วก็คุณพ่อมี หิน craft มา craft เอ่อสาม rare ตอนนี้ craft ได้สองใบแล้วแน่นอน โอ้โห สอง rare มาหนึ่งใบ ถ้ามันไม่ครบถ้าสาม rare ไม่ครบจริงๆคุณพ่อต้องยอมกัดเลือดกัดเนื้อตัวเองเพื่อที่เอาฟอยล์เก่ามา craft นะ สอง rare มาสองตัวสามตัว ถ้าสอง rare มาอย่างนี้ก็ถือว่ายังอุ่นใจได้นะมันยังมีสอง rare ออกมา ตัวเหยียบนะฮะ ไม่ติด machining แต่ว่าเป็นฐานเหยียบ แมงมุม สมแล้วที่เป็น common มารัวๆเลยนะฮะ โอเคได้ตัวตีหมื่นสองมาสองตัวเป็นฟอยล์ทั้งสองตัวเลย ได้ตัวปาปิยองมาสองตัว ก็ไม่ได้แย่มากนะ ครั้งละห้าแล้วนะฮะ จะเปิดได้สี่หนึ่งสี่ประมาณแปดรอบนะ สี่สิบซอง โอ้สองแลเอง ตัวที่สามละสองแล ตู้พวกนี้มันของมันน้อยมากมันจะได้เนี่ยเริ่มซ้ำเลยเห็นไหมเพราะว่ามันมีอยู่แค่นิดเดียวเอง มันไปลุ้นแค่ว่าคุณจะออกสามแลหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ โอ้โหครบเลย ครบแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ออกอะ อาทิตย์หน้าพฤหัสหน้าเหมือนกันใช่ไหมวันที่หนึ่งก็จะเป็นตู้ใหม่แล้วเนอะมีสี่แคน โก้มี โอ้โห พูดไม่ออกเลย ไปต่อไม่ถูก มีโก้ มีคังเง มีลิงก์แล้วก็มี อ่ะผาผ่าครับ มีลิงก์แล้วก็มี เอ่อ ชาโดว์ พอตู้หน้าก็ลงทุนเยอะอยู่นะฮะ มาชินนิ่งแมลงมด ได้ละหนึ่งใบนะฮะ สามแล สองสุดท้ายของโรนี้ อืมเหลือ ได้สามแลมาหนึ่งใบแล้ว เราต้องได้สามแลแปดใบหรืออย่างน้อยที่สุดต้องได้ห้าใบนะฮะ เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ห้าใบใน เอ่อ หกโล ต้องออกโลละใบ เป็นอย่างน้อย โอเคมาแล้ว สักทีเหอะ อ่า ก็มาหลายๆใบหน่อย สองแลแล้วน่าจะครบนะตู้นี้ไม่น่าจะเหมือนกับตู้อื่นที่ขาดสองแลโอเค แมชชีนิ่งมาแบบละตัวแล้วนะฮะ เกรดสาม โอ้โหสองใบ อย่างนี้สิ เยี่ยม ฟอยด้วยนะ โอ้สวยมากครับ แมชชีนิ่งนะ ถ้าได้เนี่ยคุณพ่อจะเอา แมชชีนิ่ง ไปลงแรงยาวๆจนกว่าจะถึงเดือนหน้าเลยนะเนี่ย คุณพ่อเลยคาดหวังว่าจะได้เพราะว่าอยากเอาไปลงแรงนะ อยากเล่นนั่นแหละ วันนี้ลืมบอกไปนะ ถ้าคนดูคลิปนี้ วันนี้เราจะมีสองคลิปนะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็จะอีกห้าโมงครึ่ง จะมีคลิปต่อออกมาเลยนะฮะ เราทำสองคลิปเลยนะอาทิตย์นี้ เอ้ยวันนี้ อ่ะ อีกใบครับ เยี่ยม ใบสุดท้ายนะ โอเค มดมีสามใบแล้ว จะได้มดอีกหนึ่งใบ แล้วก็อยากได้ เฮ เฮราคลิส ใช่ไหม หรือเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสสิ เฮอร์คิวลิสอีกสามใบ โอเค โอเค เหลืออีก ยี่สิบซอง ถ้า ถ้าไม่เกลือจริงๆก็น่าจะได้นะ ถ้าไม่แบบเกลือเกลือนะ มาไหม โอ้ย ซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้วพ่อ มา มา อ่า มา อีกใบหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่มีสามแร่อะไรก็ได้ ยังไม่ซ้อม ยังไม่ซ้อม ยังไม่ซ้ำนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห ฟอยอย่างละใบ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยนะฮะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้เท่ากับว่าเรา เรา แน่นอนแล้วแหละว่าเราได้สามแลครบแปดใบแน่นอน คุณพ่อยอมกรีดเลือดกรีดเนื้อเพื่อที่จะ ให้ได้อีก ให้การันตีให้เราได้สามแลครบแปดใบนะฮะ เราจะได้เล่น เมกาโคโลนีสาย นี้แบบฟูฟูนะฮะ โอ้อีกใบหนึ่งแล้ว น้ำเสียงน่าหมั่นไส้นะหมั่นไส้ตัวเองเหมือนกันพูดเนี่ย โอ้โหไอตัวทิ้งจั่วนี่มันออกมาเยอะเยอะแต่ก็ดีนะ ตัวทิ้งจั่วออกมาเยอะคือดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น แลเดียว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหินเล็กทั้งหมด ไอ้พวก ไอ้พวกเนี้ย ไอ้แมลงแมงมุม ไอ้แมลงเกรดหนึ่งเนี่ย แล้วก็แมงวันเนี่ย ไม่ดีนะ ออกมาเยอะไม่ดี มันเป็นหินเกลือนะฮะ คุณพ่อมีเป็นกี่ล้านแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย มันเยอะเกินไปแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ไอหิน หินเล็กเนี่ย อย่างน้อยมันยังเอาไอหินสับแลเดียวเนี่ยอย่างน้อยน้อย คุณพ่อยังเอามาเก็บเป็นสแปร์ของตู้หน้าได้นะ โอ้โห มดครบแล้วนะฮะ เป็นฟอยล์สองใบ ไม่ฟอยล์สองใบ โอเค เหลืออีกสิบรอบสุดท้ายของเรา ถ้าเกิดว่าคุณพ่อไม่ต้องไปกรีดเลือดกรีดเนื้อเพื่อที่จะเอา ของเก่ามาทำเป็นสามแลนะ เพราะว่าครบนะฮะ ตอนนี้ก็แค่ของตอนนี้ โอ้โห แค่ของตอนนี้ก็พอแล้วนะ กระตุกด้วย ตอนนี้ก็แลก ดวงได้ครบก็เปิดให้มันหมดไปเพราะว่า ไอ้ตั๋วกาชาเนี่ยมันเก็บไว้ตู้หน้าไม่ได้ ไม่เหมือนกับเหรียญนะ ไอ้เหรียญ เหรียญ เหรียญ เหรียญเขียวมันยังพอเก็บไว้ได้ นี่ก็ใช้ให้หมดหมดไปนะฮะ ย่อยหมดเลยมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรเก็บนั่นไง อ๋อมีฟอยล์ใบหนึ่ง โอเค หวังว่าตู้นี้ไม่เกลือแล้ว ตู้ <laughs> ตู้ต้นเดือนจะไม่เกลือเหมือนกันนะฮะ ตู้นั้นนี่หนักนะ เจ็บ เจ็บหนักนั่นนะ อันนี้ของฟรี อันนั้นมัน ของเสียตังค์ล้วนๆนะ แต่พูดเสียตังค์ก็ไม่ถูกของฟาร์มล้วนๆ โอเค ปิดด้วย สามแลการันตีนะฮะ อู้ ฟอยล์ครับ ฟอยล์ อู้ สวยจัง โอ้โห สวยเกินสองแลนะฮะ สวยก็สามแลอีกฟอยล์ อืม โอ้โห ฟอยมาสี่ใบสามใบเลยนะฮะ อื้อหือซองสุดท้ายเลย ปิดปิดสวยๆปิดสวยๆปิดสวยๆนะฮะ อืม ใบสุดท้ายด้วย อืม โอเค โอเคมาก ครับแค่ใบเดียวนะ มีสองแล้วก็ฟอยใบหนึ่งถ้าเกิดว่าเราคราฟแค่ใบเดียวโอ้โห สวยเป็นตู้ที่สวยที่สุดตู้หนึ่งนะฮะคุณพ่อไม่ ไม่ลุ้นไอ้นี่แหละเพราะว่าเนี่ยคุณพ่ออัดตอนสายๆตอนกลางวันกับตอนเย็นน่ะคุณพ่อน่าจะเปิดได้สองสามซองคุณพ่อช่างมาแล้วเปิดได้อะไรก็ช่างแล้วคุณพ่อคราฟเลย คุณพ่อจะได้ไปเล่นเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไร จัดเด็กเลยนะฮะน่าจะเร็วแหละเพราะว่าเวลาน่าจะเหลือ มันมีมันเปิดไม่เยอะ และตู้มันของก็ไม่เยอะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้พวกนี้มันไม่ยากเพราะว่า เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะขนาดแบบ โอ้โหตู้หนึ่งมีทีหนึ่งออกมา สี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบใบนี่ตู้นี้มันมีแค่กี่ใบเองมีที่น้อยมากนะฮะ เป็นตู้อีเวนท์ที่ของน้อยมากๆตู้หนึ่งพูดได้เลยนะฮะ อ่าที่พ่อต้องมาตั้งสักตั้งตั้งไอ้นี่ใหม่เพราะว่าคุณพ่อลบ <laughs> ลบ deck ทิ้งไปนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนะก็เลยที่มันเยอะเกินก็เลยลบทิ้งไป ใช้ตัวเริ่มใหม่นะฮะตัวเริ่มนี้มันบอกว่า เอ่อเอามันยัดโซงัดเพื่อนลึกงัดเพื่อนลุกตัวหนึ่งชี้บวกให้สามพันและจั่วหนึ่ง ซุปเปอร์เก่งเก่งแบบเออจะเก่งยังไงแล้วนะฮะ อ่านี่ตัวถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวที่ rest อยู่ ทิ้งมือทิ้งมือหนึ่งใบแล้วจั่วคืนหนึ่ง อ่าด้วงด้วงบอกว่าถ้ามัน boost ให้ ถ้ามัน boost ให้ Machining ตี hit van จับ stun ตัวหนึ่งจับ paralyze ตัวหนึ่งนะฮะ คุณพ่อเอานี่ออกตัวหนึ่งเอาตัวนี้เพิ่มตัวหนึ่งตัวนี้บอกว่าเข้าลงช่อง rear ได้ soul charge หนึ่งใบ อ่าใส่ ไอ้นี่สามตีหมื่นสองนะฮะปาปิยองใส่สี่เหมือนไอ้ใส่สี่เหมือนกันทั้งสองตัว ปาปิยองลงมังสนามมาจับเพื่อนไอ้จับตัวตรงข้ามตัวหนึ่ง paralyze นะฮะ จับแช่หนึ่งตัว จริงๆไอ้ตัวนี้ไอ้แมงมุมไอ้ตัวนี้มันก็จับแช่นะแต่ว่าคุณพ่อคิดว่าเอาไอ้นี่ดีกว่า อ่ะกระตุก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  กระตุกเฉย โอ้ตายตาย อ่ะเอามา หายยังโอเค คุณพ่อคิดว่าเอาแมงมุมมาสักสองใบแล้วเอาอันนี้มาอีกสามใบลองเล่นดูก่อนถ้า ยังไงค่อยเปลี่ยนเพราะว่าแมงมุมมันบอกว่าถ้ามี Machining อยู่ในโซมันจะตีหมื่นสองก็ skill คล้ายๆกับ คล้ายๆกับมด แต่ตัวนี้ลงมาไม่รู้ว่าต้องตีฮิตหรือเปล่าจำไม่ได้หรือว่าลงมาเฉยดูก่อน น่าจะต้องตี hit van blast หนึ่ง paralyze ตัวหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรเอามาติดเล่นๆครบไปเลยฮะไปให้หมด เป็นคุณพ่อเอาเป็น จั่วกับ จั่ว ตัวนี้คุณพ่อเอาเป็นฮิวนะ แล้วก็เอาตัวนี้ เป็นจั่ว ตอนนี้ขอเล่นจั่วหมดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลังนะ สองกับหนึ่ง เอาเพิ่มคราฟเพิ่ม ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าถ้าตู้อีเวนต์หน้าใหม่มา คุณพ่อก็จะ craft ได้สาม rare ได้สองใบแน่นอน เป็นการันตีเลยว่า craft สาม rare ได้สองใบ ก็ครบแล้ว อ่า แต่คุณพ่อเห็นเขาเล่นจริงๆ คุณพ่อเห็นเขาใส่ใส่ stand นะ เพราะว่ามัน จะยังไงดี อ่าพ่อเอาอันนี้เป็น stand แล้วกัน เพราะว่ามันแช่ อันแช่แล้วมันตีทะลุเสพได้ ดีไหม ดูแหละ ผมว่าเอาอันนี้เป็นคีย์เลย จบจบไป เพราะว่ามันตีทะลุเสพได้ เผื่อเขาไม่มี พี จี ก็ ออินไปเลยนะ ประมาณนี้กับเด็ก Machining นะฮะ มันก็ต้องเป็นกึ่งนะ เพราะว่ามันคุณพ่อจะเอาท่าท่า break ride paralyze เพราะว่ามันท่า break ride มันเก่งมากเลย มันแช่ทั้งสนามแล้วมันแช่ van ด้วยนะฮะ อันนี้ sleeve ของ Overdress ถ้าเล่นอีเวนต์เปิดตู้มาใช้ใช้ เพชรเกลือไปก็ สิบ ร้อยไอ้พันเพชรก็ไปแลกมาและได้เหรียญดีมาแล้วก็ ยี่สิบเหรียญไปแลกได้ sleeve หรือถ้าได้ร้อยเหรียญก็แลก skin ได้เลยนะยูยูกับ เมกุมิเออ มาใช้อันนี้เลย ก็ full แล้วก็มีสิทธิ์อยู่ข้างบนตารางนะฮะของ full อ้าวค้างอีกแล้ว อ้าวฮัลโหล ค้างเฉย โอเคถ้ามันจะค้างอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ จากกันเลยกัน และเสร็จแล้วอย่าลืมดูคลิปต่อไปของคุณพ่อด้วยนะฮะคลิปหน้าต่อจากอันนี้เลยก็คลิปต่อไปแหละ ยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับชมพฤหัสหน้าสำหรับคนที่ติดตามแวนซีโร่ของคุณพ่อพฤหัสหน้า อ้ออ้อลืม เราจะอวดว่าพฤหัสหน้า เราจะโฆษณานะฮะนี่คือโฆษณานะ เนื้อที่โฆษณาเดี๋ยวคุณพ่อ รับรางวัลก่อน ลืมลืมไปได้ยังไงนะฮะ เราทำคลิปนี้เราเพื่อจะทำอะไรเราเพื่อจะขิง เราไม่ทำคลิปเปิดโชว์เราทำคลิปเพื่อขิงนะฮะ อ่าเปิดตู้นี้ห้าครั้งได้หนึ่งซองเปิดสิบห้าครั้งได้อีกหนึ่งซองแล้วก็เปิดสามสิบครั้งได้อีกหนึ่งซองนะคุ้ม เราทำอะไรเราไม่ได้มาเปิดตู้โชว์อะไรอู้อันนั้นเป็นเรื่องรองเรื่องหลักคืออันนี้นะฮะ เราจะมาขิงเขามันลืมขิงได้ไง โอ้ หน้าที่หลัก ร้อยสามสิบเจ็ดซองนะฮะ ถ้า ตอนนี้คุณพ่อก็ลงแรงอย่างบ้าคลั่งอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะตกอยู่ที่ร้อยห้าสิบซอง เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อขาด รางวัลแรงอีก สิบสามซองที่จะได้ แล้วก็ ทั้งหมดมันจะเป็นร้อยห้าสิบซอง บวกกับตู้หน้ามา มันจะมี มันจะมีให้แน่นอนอยู่แล้ว สิบซอง ร้อยหกสิบ ถ้า ถ้า ถ้ามันมีแจกอะไรอีกสิบซอง ก็จะเป็นร้อยเจ็ดสิบ แต่อย่าเพิ่งไปหวังมาก เอาแค่ร้อยหกสิบซองก่อน เราจะมีหนึ่งร้อยหกสิบซอง กับอีกหนึ่งพันห้าร้อยเพชร บวกบวก บวกเพชรนะ เพราะเพชรมันจะเพิ่มทุกวันอีกวันละสามสิบ ยี่สิบอยู่แล้ว และอะไรอีก และ การันตีสามแลอีกหกซองนะฮะ พฤหัสหน้า ถ้าเป็นไปได้ ไม่อยากเปิดหมดเลย คุณพ่ออยากเปิดแค่ร้อยซองพอ มัน เก็บไว้เพราะว่า เพราะว่าเดือนเมษามันจะเป็นตู้สุดท้ายของลิงโจ๊กเกอร์ของญี่ปุ่นแล้ว และเมษาและพฤษภาเดือนห้ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นตู้ภาคลีเจียนนะฮะ และตู้แรกของลีเจียนมันเป็น รอยัลพาลาดินน่ะ ก็ต้องเปิดอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยไม่อยากจะเปิดหมดนะ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ไม่อยากจะเปิดหมดเลย ก็ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับชม แฟนแฟนแวนซีโร่ก็รอชมอาทิตย์หน้าได้นะฮะ พฤหัสหน้าวันที่หนึ่ง ช่วงเวลานี้แหละ คุณพ่ออัดสายๆ เซิร์ฟเวอร์เปิดก็อัด แล้วก็ อ่า โพสต์ตอนเย็นเหมือนเดิม ห้าโมง ก็ชม รอชมกันได้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะสำหรับชม ติดตามเพจ ติดตามช่อง ตอนนี้จะถึง หนึ่งพัน อีกแค่สิบคนเท่านั้นเองนะฮะ ใครจะเป็นคนกด หนึ่งพัน ให้คุณพ่อนะฮะ กด หนึ่งพัน ให้คุณพ่อแล้วแคปรูปมาที่เพจก็ได้นะ คุณพ่อจะขอบคุณมากนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรให้นะ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรให้นะฮะ ก็ วันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ และอย่าลืมมีอีกคลิปนึงอีก ห้าโมงครึ่งมีคลิปนึงนะ อย่าลืมชม สวัสดีครับ